แม่ถ่ายตรงนี้เหรอ
น้องณิชามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน
เดี๋ยวน้องณิชาจะลองไปเล่นนะคะ
เดี๋ยวค่อยลงไปค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อนค่อยลงไปค่ะ แม่หิว คุณแม่หิวค่ะ มานั่งค่ะ มานั่งค่ะลูก พ่อ ฟ้องพ่อ พ่อ <laughs>
นี่ดอกไม้ที่น้องนิชาทำอันนี้ดอกไม้ที่น้องณิชาทำอันนี้ค่ะดอกไม้ที่น้องณิชาทำ
วิวสวยมาก เย็นสบายมากเลยค่ะ ต้นหญ้ากำ เอ้ย ต้นข้าวกำลังขึ้น เขาหว่านข้าวแล้วจ๊ะ
คุณแม่คะ แม่คะอันดอกสีม่วงมันคืออะไรอะคะ
ไหนคะ
นะคะนู่นนะคะดอก
เขาเอาไว้ไล่นก มันจะเป็นร่ม เขาแขวนไว้ไล่นก กางไว้ไล่นก อ๋อ ข้างล่างเพิ่งจะว่างอ่ะ แต่เราขึ้นมานั่งข้างบนแล้ว อ้อ น้องมาแล้ว ณิชาระวังลูก
พ่อ
มาแล้วค่ะ
สั่งเบียร์แล้วเหรอ สั่งเบียร์ทุกวันเลยนะคงมาที่เนี่ย
ได้แล้วค่ะ น้องณิชา อ่ะ อร่อยไหมคะ ชิมให้ดูหน่อย
ยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ
อ่ะ ชิมให้ดู เอ้า หนูกินทุกครั้งที่หนูมา หนูก็กินทุกครั้งที่หนูมา ขอดูดด้วยชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ น้ำแตงโมปั่นค่ะ ชื่นใจมากเลย ส่วนคุณแม่ก็กินน้ำเปล่า เดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แม่ลองถ่ายตรงนี้สิคะ คุณแม่คะลองถ่ายตรงนี้สิคะ
โอ้
แม่คะลองอัด
อยู่ใกล้เพลงด้วย ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว <gasps> น้องณิชาก็เต้นให้ดู เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็จะมาแล้วทุกคน มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วณิชา มาแล้วค่ะ อย่าชวนอย่าชวน ของคุณแม่ ของคุณพ่อ ของน้องณิชา
ของคุณพ่อได้แล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อ สนใจหน่อย
นี่ของคุณแม่
สนใจเลย
ของน้องณิชา
คุณพ่อหน่อย
ของคุณพ่อเป็นต้มยำ
คุณพ่อ พ่อ ไม่อยากกินอะไรนะไม่อยากกินเนี่ย ของหนู
นิชาเดินไปหยิบนิชา
โอเคค่ะ
ดีม
ขออนุญาตกิน
คุณแม่คะดูนี่ค่ะอมยิ้ม
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
กินหมดไหมเนี่ย
คุณแม่คะ
จะแบ่งมาก็แบ่งมาเลยค่ะ